คุณประโยชน์ 29 อย่างจากผักคะน้าที่คุณควรรู้ สรรพคุณดีๆ เมื่อคุณรับประทานผักคะน้าเป็นประจำ คุณจะได้รับประโยชน์ดังต่อไปนี้ครับ 1. ได้รับสารต่อต้านอนุมูลอิสระ 2. ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง 3. มีประโยชน์มากในการช่วยบำรุงผิว 4. ได้รับวิตามินซีอย่างเพียงพอในการดูแลสุขภาพและร่างกาย 5. บำรุงสายตาทำให้สายตาของคุณนั้นดีมากยิ่งขึ้น 6. ป้องกันปัญหาเรื่องต้อและสุขภาพดวงตาที่ย่ำแย่ 7. ช่วยบำรุงระบบประสาทของดวงตาทำให้ดวงตาของคุณทำงานได้อย่างกระฉับกระเฉง 8. มีส่วนช่วยบำรุงโลหิต 9. ธาตุเหล็กสูงมาก มีส่วนช่วยบำรุงเลือด 10. ช่วยบำรุงและป้องกันปัญหาลิ่มเลือด 11. เสริมสร้างความแข็งแกร่งให้หลอดเลือดได้ 12. ช่วยให้กระดูกและฟันของคุณแข็งแรง 13. มีส่วนช่วยป้องกันกระดูกพรุน 14. ช่วยลดคอเลสเตอรอล 15. มีส่วนช่วยทางอ้อมป้องกันไมเกรน 16. มีส่วนช่วยป้องกันปัญหาความจำเสื่อม 18. มีส่วนช่วยทางอ้อมป้องกันความเสี่ยงโรคมะเร็ง 19. มีส่วนช่วยป้องกันปัญหาสุขภาพโลหิตจาง 20. มีส่วนช่วยบรรเทาอาการหอบหืด 21. มีส่วนช่วยบรรเทาและลดอาการภูมิแพ้ได้ 22. ช่วยบรรเทาอาการท้องผูกได้เป็นอย่างดี 23. ช่วยบรรเทาอาการโรคตะคริวและเหน็บชา 24. มีส่วนช่วยลดความอ้วน 25 เหมาะกับคุณสุภาพสตรีที่เป็นประจำเดือน สามารถช่วยเสริมสร้างระบบเลือดให้แข็งแรงได้ 26 เหมาะมากกับผู้ที่เป็นปัญหาสุขภาพกับผู้ป่วยโรคเบาหวาน 27 สามารถช่วยดูแลคุณแม่ตั้งครรภ์ได้เป็นอย่างดี และยังช่วยบำรุงระบบประสาทและสมอง 28 ดีท็อกลำไส้ช่วยย่อยอาหาร 29 ช่วยดีท็อกลำไส้ลดหน้าท้องได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นอย่างไรบ้างครับกับวิดีโอคลิปนี้ ถ้าหากคุณคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างคลิป ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ผู้สนับสนุนรายการ
ไงครับทุกคน เปิดตัวความอร่อยกับขนมทาโกยากิ by ณเดชน์
เสิร์ฟความอร่อยแบบยั่วๆจ้า เมนูและไส้ทาโกยากิครับ
สนใจความอร่อยเพื่อจัดจำหน่ายหรือออกงาน สามารถโทรติดต่อหรือแอดไลน์ได้เลยนะครับ